เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะ 17 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ อนุทินถกสื่อทุกแขนงขอประชาสัมพันธ์ประชาชนตระหนักหลักปฏิบัติ Social Distancing นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าในวันนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มีการหารือร่วมกับตัวแทนจากสื่อมวลชนทุกแขนงเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจในการหาแนวทางประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้ประชาชนได้มีความเข้าใจสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในปัจจุบันรวมถึงเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริงและให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการปฏิบัติตามข้อแนะนำมากขึ้นทั้งนี้ยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมในการรับมือทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุขในการดูแลรักษาประชาชนเกี่ยวกับกรณีของโควิด -19 ซึ่งสิ่งสำคัญที่ทางกระทรวงสาธารณสุขต้องการเป็นอย่างมากคือความร่วมมือที่ดีจากประชาชนโดยเฉพาะการปฏิบัติตามหลัก Social Distancing คือการงดกิจกรรมทางสังคมโดยสิ้นเชิงไม่เข้าร่วมงานที่มีการพบปะผู้คนเป็นจำนวนมากเช่นงานทอดกฐินทอดผ้าป่างานประเพณีต่างๆนายอนุทินกล่าวต่อว่าที่ผ่านมาผู้แทนจากองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ติดต่อมายังตนเองให้เน้นย้ำประชาสัมพันธ์นโยบาย Social Distancing ให้ประชาชนได้ตระหนักรู้เกิดเป็นมโนสำนึกเพราะหลักปฏิบัติดังกล่าวมีความสำคัญดีกว่าวัคซีนดีกว่ายาและเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ค่ะ ต่อกันที่กระทรวงพาณิชย์เผยโควิด -19 ทำขนส่งพังราคาน้ำมันร่วงฉุดส่งออกกุมภาพันธ์ติดลบ 4.47% ไปติดตามประเด็นนี้นะคะกับคุณขวัญใจนวลจันทร์รายงานค่ะ
นางสาวพิมชนกวอนขอพรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือสนค.กระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงสถิติการส่งออกของประเทศในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2563 พบว่าการส่งออกยังคงติดลบอยู่ที่ร้อยละ 4.47 มีมูลค่าการส่งออก 20,642 ล้านเหรียญสหรัฐในขณะที่การส่งออกเฉลี่ยในช่วง 2 เดือนแรกของปีติดลบร้อยละ 0.81 คิดเป็นมูลค่า 40,267 ล้านเหรียญสหรัฐโดยการส่งออกของไทยที่ยังคงติดลบในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นเป็นผลสะท้อนมาจากไม่สามารถขนส่งสินค้าไปยังประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ได้โดยเฉพาะในประเทศจีนซึ่งเป็นตลาดส่งออกที่สำคัญของประเทศไทยนอกจากนี้ยังมีปัจจัยสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับราคาลดลงซึ่งทางสนค.เริ่มมีความกังวลต่อการนำเข้าสินค้าของประเทศมากขึ้นโดยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์การนำเข้าติดลบร้อยละ 4.3 ในขณะที่การนำเข้าเฉลี่ยในช่วง 2 เดือนติดลบร้อยละ 6.32 ขวัญใจนวลจันทร์ผู้สื่อข่าว INN รายงานค่ะ
ปิดท้ายกันที่ปตท.บางจากประกาศปรับลดราคาน้ำมันทุกชนิด 50 สตางค์ค่ะ เว้น E85 ขึ้น 25 สตางค์ ส่วนดีเซล B20 ลง 25 สตางค์ มีผลพรุ่งนี้ค่ะ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกและบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นประกาศปรับลดราคาน้ำมันทุกชนิด 50 สตางค์ เว้น E85 ขึ้น 25 สตางค์ ส่วนดีเซล B20 ลง 25 สตางค์ มีผล 24 มีนาคมนี้ เวลา 5 นาฬิกา โดยส่งผลให้ราคาขายปลีกใหม่เป็นดังนี้ค่ะ ดีเซลอยู่ที่ลิตรละ 21 บาท 29 สตางค์ B10 อยู่ที่ลิตรละ 18 บาท 29 สตางค์ B20 อยู่ที่ลิตรละ 18 บาท 4 สตางค์แก๊สโซฮอล์95 อยู่ที่ลิตรละ 19 บาท 45 สตางค์ แก๊สโซฮอล์91 อยู่ที่ลิตรละ 19 บาท 18 สตางค์ E20 อยู่ที่ลิตรละ 16 บาท 44 สตางค์ E85 อยู่ที่ลิตรละ 15 บาท 54 สตางค์ และเบนซินเฉพาะปตท.อยู่ที่ลิตรละ 26 บาท 86 สตางค์ ราคาขายปลีกข้างต้นยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นค่ะ จบการเสนอข่าว 17:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.